สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาเฉลยคำถามตามคำเรียกร้องของน้องๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตอบคำถามเลยยังทันนะครับผมก็เป็นคำถามที่ 6 แล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับกดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นนะครับผมโอเค ภารกิจ 4 ปีนะครับก็เราตอบคำถามครบ 5 ข้อและถูกทุกข้อนะครับเราก็จะได้รับรถ skin นี้เลย Bigfoot นะครับผมเป็นฉลองครบรอบ 4 ปี Free Fire นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอเทม อีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็น skin กล่อง skin ปืนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่บางคนไม่รู้นะสำหรับคนที่เล่น IG นะครับใส่ฟิลเตอร์เป่าเค้ก 4 ปีของ Free Fire ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับผมก็ จะสุ่มนะครับรับไอเทมกระเป๋าถาวรเลยนะครับผมก็สุ่มอย่าลืมใส่แฮชแท็กนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะโอเควันนี้พี่ก็จะมาเฉลยคำถามนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้นะครับผมเป็นคำถามที่ 6 แต่สำหรับคนที่ตอบครบก็คือไม่ว่าจะนับ1ถึง9หรือ 10 พี่ก็ไม่รู้นะ คือตอบให้มันได้แล้วกันก็คือตอบให้มันครบ 5 ข้อก็ถือว่าได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับสำหรับคนที่เริ่มข้อ 1 หรือพลาดไปก็ตอบให้มันครบ 5 ข้อเราก็จะได้ skin รถนะครับคือพี่ถามไปในคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่ทำไหมบางคนก็บอกทำครับทำค่ะอะไรประมาณนี้พี่ก็โอเคพี่ก็ทำให้นะครับแล้วก็อย่าลืมมารับนี่นะครับรับไว้นะครับเดี๋ยวกิจกรรมมาพี่ทำให้ดูอีกนะครับก็เป็นโทเค็นฟอร์มชิงแชมป์นะครับผมก็คือ อะไรเอ่ยนี่เลยนะครับผมนี่ สะสมโทเค็นนะครับผมชนะ10 ครั้งในโหมดจัดอันดับ ก็คือ ไม่ใช่จัดอันดับหรอกก็คือมันเหมือนมันแจกโทเค็นไว้แล้วก็เหมือนไปซื้อการ์ดนะอัปเกรดให้เราได้ของไอเทมที่มันดีขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมกับทางด้านของโทเค็น4ตัวนี้ก็คือฟอร์มชิงแชมป์นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาดู skin รถแล้วเราก็จะไปตอบคำถามกันนะครับผมแล้วก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วพี่จะทำคลิปแยกนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการเฉลยตำแหน่งการถ่ายรูปนะครับของ ตัวละครนะครับผมก็คือพี่จะทำอีกคลิปหนึ่งสำหรับคนที่ดูเฉลยคำถามและไม่รู้ว่าแอนดูอยู่ไหนแคลลี่อยู่ไหนหรืออะไรอยู่ไหนครับพี่ก็จะเฉลยให้นะครับผมว่าอยู่ตรงไหนแบบละเอียดยิบเลยนะก็อย่าลืมไปดูนะคลิปหลังจากนี้นะครับผมก็คือ ลงอันนี้ก่อนแล้วก็ลงอีกอันนึงก็คือเฉลยนะครับผมสำหรับคนที่หาแอนดูแคลลี่แม็กซิมอะไรอยู่ตรงไหนยังไงและบอกเทคนิคด้วยนะครับผมโอเคนี่ก็เป็น skin รถที่แจกฟรีนะครับซึ่งดีมากมีไฟด้วยนะโอเคเป็นการเฉลิมฉลอง Free Fire ครบรอบ 4 ปีนั่นเองนะครับผมก็ได้ฟรีไปเลยไม่ต้องเสียเพชรเลยแค่ตอบคำถามให้ถูก 5 ข้อนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับโอเคให้เราเข้าไปตรงเลข 4 นะครับเป็นกิจกรรม 4TH 13 วันนั่นเองเข้าไปเลยนะครับผม อึ๊บอย่างก็เลยเข้าไปปุ๊บ ส่วนไอเทมต่างๆก็น่าจะได้หมดเลยมั้งครับเช่นการต่อจิ๊กซอว์การต่อจิ๊กซอว์ยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือพี่ก็น่าจะรู้หมดแล้วพี่สอนหมดแล้วนะครับผมว่าไม่ว่าจะหมุนโทเค็นแบบนี้เพื่อเอา กาชาสีฟ้ามาเอาทางด้านของจิ๊กซอว์เพื่อไปต่อรูปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ กีตาร์ก็ได้จากในนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกัน ง่ายๆเลยตรงนี้นะครับผมนี่เห็นไหม มาถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับมาเรามาลุยกันครับกับการเฉลยคำถามครั้งที่6นะครับสำหรับคนที่ไปครั้งที่1ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับผมเพราะกิจกรรมยาวจนถึงวันที่31เลยยังทันนะครับผมห้ามพลาดแม้แต่วันเดียวพี่จะลงให้ทุกวันเลยนะครับผมโอเคมา รู้หรือไม่นะครับผมยานพาหนะขับมากที่คนขับก็คือแบบว่าเป็นผู้เล่นขับมากที่สุดคือมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งขับไปแล้ว25 ล้านหรือ2ล้านเนี่ยแหละพี่ขี้เกียจนับตามมันลายนะครับดึกแล้วง่วงแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย คือมอไซค์คนขับเยอะมากก็มันคล่องนะครับผมมันคันเล็กด้วยโอเคมาแล้วเราก็เล่นแล้วเราก็เอาแบบกันเหนียวไว้ก่อนก็คือนี่สามารถตอบคำถามซ้ำได้นะครับก็จากตอนนี้ถึง3ทุ่มก็คือคำถามนี้แล้ว3ทุ่มอีกทีพี่จะทำคลิปใหม่ให้นะครับสำหรับน้องๆที่ขอมา request มานะครับผมโอเคคำถามวันนี้คือแผนที่ใดเปิดตัวในกิจกรรม The New Beginning ปี 25464 นะครับผมอ่ะ Beginning The Beginning The Beginning หรืออะไรเนี่ยแหละพี่ก็อ่านไม่ค่อยถูกนะครับก็ขออภัยด้วยแต่สรุปว่าคำถามเป็นงี้ โอเคก็แดนชำระบาปทะเลทรายเกาะสวรรค์ 1.0 แล้วก็เกาะสวรรค์ใหม่คืออะไรครับผม ถ้าด่านทะเลทรายนี่ไม่ใช่เป็นแรมเพจนะครับผมก็ต้องตอบว่าเกาะสวรรค์ใหม่นะครับผมข้อ4นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับคนที่เข้ามานะครับมาตอบเพิ่งได้ข้อ1หรือข้อ2ข้อ3ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับผมคือพี่จะลงให้ทุกวันนะครับน้องหลับแต่พี่ก็จะทำคลิปไว้น้องเปิดมาก็เจอคลิปพี่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ดีนะครับผมเพราะว่าพอคลิปลงปุ๊บน้องๆก็ได้ตอบคำถามก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปพี่ไปเรื่อยๆเพลินๆมีกิจกรรมใหม่อะไรมาพี่ก็ลงให้ก่อนตลอดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับและ skin รถนะครับผมก็ จัดว่าสวยเลย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่บอกว่าพี่เห็นคอมเมนต์ว่าพี่หนูยังไม่ได้ตอบสักข้อเลยไม่เป็นไรครับก็ตอบตั้งแต่คลิปนี้ไปจนถึงวันที่30 31ยังทันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยไม่ต้องเสียใจไปครับยังทันนะครับกิจกรรมมันยาวมากเลยนะครับผมก็10อีก13วันยังทันนะครับผมก็ชิวๆไปนะครับและตัวปัญหา ที่สุดณตอนนี้สำหรับพี่ก็คือ XM8 นะครับผมซึ่ง กูบอกแล้ว มันเหมาตู้ มันเป็นตู้ดูดเพชรนะครับผมสำหรับพี่นะ ดูดิเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยอ่ะ ดูดิเกลี้ยงอ่ะ ไม่เหลือซากอ่ะ มันดูดไปได้ยังไงอ่ะ หมดเลยอ่ะ เพชรอ่ะมีเท่าไหร่มันก็ดูดหมดเลยอ่ะสำหรับคนที่แบบหมุนทีเดียว9เพชรได้น้ำตาแทบไหลเลยอ่ะพี่อ่ะ ทำไมถึงเป็นแต่ ID พี่ที่ต้องเหมาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ เซ็งจริงๆเลย โอเค ช่างมันก็ขำๆนะครับ เดี๋ยวเคสครบก็พี่ก็จัดเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่กำลังจะเริ่มนะครับสำหรับอาวุธใหม่ในตำนานก็คือคาตานะนั่นเอง จะมาวันที่ 26 นะครับ ก็เตรียมตัวครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะไม่พลาดเลยนะครับ top up แน่นอนสำหรับหมัดไฟก็ไม่เชิงนะ มันเป็น music punch นะครับผมก็คือเป็นหมัดดนตรีเฉยๆเนี่ยนะพร้อมรับหมัดดนตรีก็เป็นหมัดเสียงนะ อาจจะต่อยแล้วมีเสียงกีตาร์ก็เท่ระเบิดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้านของแฟชั่นใหม่แล้วก็ตัวละครทีวานั่นเองนะครับผมซึ่งจะรับฟรีด้วยนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนการรับยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับ แล้วก็ ice wall ใหม่ก็มาด้วยไอเทมนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยสำหรับคนที่ยังต่อจิ๊กซอว์ไม่เสร็จนะครับผมพี่ก็อยากช่วยนะ ก็พี่มีคลิปที่จะแจกจิ๊กซอว์คือ add มานะครับถ้าเกิดพี่ on พี่ก็ส่งให้นะครับขอมาเลยขอได้เลย request มาเลยนะครับผม พี่จัดให้ทุกคนนะครับบอกพี่ผมขอสีเขียว ผมขอสีนั้นนะครับ ถ้าเกิด ID Gorilla นะ พี่เล่นอีก ID นึงนะคืออันนี้เป็น ID หลักก็จริงนะครับ แต่ไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่า เบื่อนะครับผมก็ ไม่ได้เบื่อหรอกก็คือมันไม่ค่อยว่างนะ ช่วงนี้ก็ทำงานเยอะอยู่นะครับผม สำหรับอันนี้นะครับ พี่จะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับ Party Photo นะครับผมซึ่งบอกเลยว่างานนี้ครบทุกตัว ไม่ต้องเสียใจว่าจะถ่ายไม่ติดนะครับ ครบทุกตัวเลย ก็รอติดตามได้เลยครับ เดี๋ยวพี่ลงให้เลยสำหรับคนที่เฮ้ยพี่ผมหาแอนดูไม่เจอพี่ผมหาแม็กซิมไม่เจอ จบเลยทีเดียวแล้วบอกเทคนิคด้วยว่าทำยังไงนะครับผมเกี่ยวกับห้วงเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยง เย็นก็คือวิเคราะห์มาแล้วนะครับผมก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนตัวละครด้วย อาจจะต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เราถึงจะได้นะครับ ก็ ติดตามรอดูคลิป ต่อไปจากนี้นะครับ ผมคลิปนี้เฉลยคำถามเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่และเจอกันคลิปต่อไปครับผม